อ้าวล่ะครับ สวัสดีครับก็ขอดีสวัสดีครับทุกคนเข้ามารับชมคลิปผมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเฮียอาร์อยู่เช่นเดิมวันนี้เราอยู่กันในเกมหนอนถือปืนมายิงกันตุ้มตุ้มตุ้มไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เกม battle อะไรสักอย่างแหละ โอเคเราไปเริ่มกันเลย เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ เราได้ทำการสู้ด่านที่2ไป ใช่ละ วันนี้ผมก็เลยคิดว่าจะมาซื้อไอ้ปืนไฟซึ่งผมคิดว่าปืนไฟมันดี แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอก แล้วก็ หามาเฟืองมาอัพผีเสื้อเลย สู้เก็บไปเลยเจ้าพวกผีเสื้อไอ้เจ้าพวกแรงงาน เอาละต้นไม้อย่ารีบตายล่ะ ไม่สิแกจะตายก็ได้แต่แกต้องแลกกับแอปเปิล50 อัน แล้วแกถึงจะตายตอนนี้ได้ อุ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเขียว อ๋อทุกคนแอปเปิลเขียวจะบวกแอปเปิลแดงๆใน5 อันนะฮะทุกคน ส่วนแอปเปิลส้มบวกเท่าไหร่ไม่รู้พี่แดนบอกมา พี่แดนแล้วก็มันจะมีแอป มันไม่ใช่ส้มสิมันเป็นสีแดงมันเป็นสีทองแล้วก็จะมีแอปเปิลที่สามารถฮิวผีเสื้อได้ด้วยทุกคน โคตรดีอ่ะแต่พี่แดนเขาอัพถึงเวล8เวล7เลยมั้ง ต่อถ้าเราอัพอีกหรอถ้าเราอัพอีกมีโอกาสได้มาเฟืองทุกคนในนี้บอก แล้วก็เวลาในการแล้วก็เวลาที่ต้นไม้จะตายก็มากขึ้น HP ของผีเสื้อจะบวกอีก5แล้วก็อะไรสักอย่างตรงนี้ นะฮะ เรามี100 บาทละไปสู้ด่าน2เฮ้ยปืนไฟราคาเท่าไหร่ ปืนไฟราคา100 เดียว อะเจ้ยเดี๋ยวทุกคนเราไปทำ quest ผมรู้แล้วว่าไอ้เคียทำยังไง ไอเนี่ยห้ามใช้ใบไม้เกิน พี่แดนเขาบอกมาเว้ยว่าเราอะใช้เกินแล้ว เกินคือเกินยังไง นั่นสิเกินตัวไหนว่าเกินตรงไอ้น่ะไอ้ตัวนั้น ไอ้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น <coughs> ไม่รู้เรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวคิดก่อนคิด ไอ้ ใบไม้สูงสุดอ่ะ เอ้ยตรงเนี้ยไอ้ต้นใบไม้บวกเนี่ย ตรงนี้เลยเชี่ยโคตรแพง เอานะ เสียไป50ฟึบฟึบ ฟึบฟึบ เอาละ370บวก150โอเคนะฮะทุกคนผมจะใช้แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ ในการสู้กับมันนะผมคิดว่าผมชนะได้นะ เพราะว่าผมเก่ง ยังไงล่ะ ปืนไฟโคตรดีเชี่ยทุกคนโคตรรัว มี2 อันเลยด้วยว้าวปืนไฟเลยไม่ควรเฮ้ยทุกคนปืนไฟไม่ควรใส่2 อัน เฮ้ยทุกคนมือไฟมันคอใส่สองอัน ชี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ ปืนไฟมุกใส่สองอันหรอกงั้นเราเปลี่ยนอันนี้เพราะผมไม่ได้ใช้ มาเป็นไอ้ระเบิดแทน ฟึบฟึบ ฟึบฟึบ50ผมเสียไป50นะเมื่อกี้ใช่ไหม โอเคนะฮะทุกคน150เอ้ย150บวก390เท่ากับ510ใช่ไหม540ใช่540แปลว่าผมสามารถซื้อเอเชียได้แค่หนึ่งอัน แปลว่าผมสามารถอัพอันนี้ได้อีกเอ้ยซื้อสร้างหนอนได้อีกหนึ่งตัวเท่านั้น ตัวนี้คิดอยู่ฮะสมองประมวลผลอยู่โอเคตอนนี้เราใช้เงินไปประมาณ800กว่า ซึ่งโคตรเยอะ แล้วเราจะใช้แค่นี้ เพราะเราใช้อีก มันจะเปลือง ห้ามใช้ใช่ไหม ฟึบ คุณแดนเขาเล่นยังไงให้ผ่านวะ ผมไม่เห็นแวว ทุกคนดูเลือดมันสิ เลือดมันเยอะมากๆเลย ผมว่าไอ้สีเขียวนี่ดีกว่าโล่นะ เพราะว่าโล่มัน กันพิษไม่ได้แต่ เลือดมันก็กันพิษไม่ได้อะ แต่มันทำให้ มันดีกว่าแล้วกันอะ รู้จะอธิบายยังไง เฮ้ยทุกคนปืนไฟอย่างดีเลยฐานจะแตกแล้ว แอปเปิลเก็บแอปเปิลทุกคนวันนี้ผมจะได้ดอกทองอันนี้ รูปปกต้องเป็นปืนไฟ ปืนไฟทำได้ทุกอย่างฮะ yes yes โอเคเราไปเล่นหลายกันเลย ไม่ เราจะไม่ทำแบบนั้น เราไม่ใช่โจรขนาดนั้น300 บาทชิวๆ300อ่ะ ชิวๆชิวๆเอาไหนมาอีกหนอนนี่ไม่ได้ใช้แล้วมั้งหนอนไม่ค่อยดี ตอนนี้นะสำหรับผมนะหนอนรู้สึกมันกากไงไม่รู้ หนอนแบบกากมากเลยสำหรับผมตอนเนี้ย รู้สึกมันไม่ดีงี้เด้อ แบบผมรู้สึกว่าหนอนกระจอกมากทุกคน ไม่ใช่มันไม่กระจอกมันไม่ใช่หนอนนี่มันอะไรวะมันดักแด้ ใช่ทุกคนผมรู้สึกว่าดักแด้มันกระจอกมาก ผมก็รู้ทำไมผมคิดแบบนั้น แต่สมองบอกว่ามันกระจอกเพราะงั้นห้ามใช้ ผมไม่รู้สิผมไม่เคยอัพมันอะมันเป็นแค่แมววันโง่ๆ เพราะผมไม่รู้ไงใครที่ฟังมาแล้วแล้วเคยเล่นเกมนี้นะ ผมไม่ได้เล่นนานเลยจำไม่ได้ผมเคยเล่นนะแต่ไม่ได้เล่นนาน ไม่ผมไม่เคยเล่นสิผมเคยเห็นแค่พี่ ไม่รู้ชื่ออะไรที่ช่องซื้อ HII อ่ะ ช่องนั้นเคย cast เกมนี้ นะฮะ อันนี้เราสามารถส่งอันนี้ไปได้เรื่อยๆใช่ไหมเพราะว่าอันนี้มันเราไม่เก็บ quest ฮะเราจะต้องไปหาบอสเร็วๆ ฟึบ เชี่ยทุกคนผมลืมเชี่ย ผมต้องรีบหาอะไรมาอัพระเบิดไฟแล้วทุกคน เฮ้ยผมจะอัพปืนไฟหรือระเบิดไฟก่อนดีทุกคน เอาปืนเอาระเบิดเดือ ให้มันเป็นระเบิดไฟกัน ไม่เอาปืน ไม่อัพนี่ผมจะไป ซื้อซ่องที่1 2 3 4 5ผมจะไปซื้อซ่องที่6ฮะไม่อัพ เราจะไม่อัพเกรดอะไรทั้งนั้น แล้วทุกคนดูเลือดฐานมันดูเลือดดูเลือด ดูเลือดฐานสิ ดูเลือดฐานฝั่งศัตรูสิทุกคน ลดไปอย่างรวดเร็วเฮ้ยปืนไฟโคตรดีทุกคน ปืนน้ำผึ้งรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์ รู้สึกนะ ไอ้นะไอ้ฮอนนี่เนี่ย ฮอนนี่ฮอนอีสอะไรสักอย่าง ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนอโคสดักซ์อันนี้ทำไม่ได้ บวกเลือด5โอ้ยกระจอก บวกเลือด5ใช่ไหมอันเนี้ย นี่ก็บวกเลือด5ราคาเท่ากันน่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์ บวก damage กับเลือด5อันนี้บวกอะไรบ้าง อันนี้บวก damage 5บวก ไม่บวกเลือดแฮะ ไม่ถ้า damage ดีเลือดเรา ใช้ตัวที่มันเพิ่มเลือดให้เราได้อยู่แล้วอะ บวกเลือด10เลยเหรอ ดีดีดี เนี่ย5 damage กับบวก speed อีก จะได้ speed อะแบบ speed เยอะๆอะ เชี่ยทุกคนไอเชี่ยนี่โคตรดีซื้อไม่ได้ด้วย เฮ้ยเชี่ยทุกคนไอเชี่ยนี่ราคาถูก ไม่ใช่สิมันถ้าศัตรูใช้ปืนไฟนะฮะ damage จะถูกลด 50% เลือดบวก ไม่ค่อยดีแฮะงั้นไม่เอา ถ้าเราใช้ปืนไฟ damage จะถูกลดอ่ะไม่ดีไม่ดีไม่ดี50ไฟ damage เชื่อทุกคน ผมเห็นเพื่อนผมมาเล่นอ่ะ มันได้หนอนหุ่นยนต์เว้ยไม่ใช่ตัวนี้นะหนอนหุ่นยนต์อ่ะ ไอเชี่ยนี่มัน Roblox ผมจะเอาตัวที่ใส่เสื้อดักส์แล้วกัน เฮ้ยทุกคนอันนี้เราทำอะไรเราอัพไปถึงเวล3เฮ้ยได้ดอกทองเลยไม่ได้ตั้งใจได้ดอก เป็นไรปาก นี่ดอกทองเลยไม่ได้ตั้งใจว่ะห้ามเล่นห้ามใช้เกิน130ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ปืนไฟยังมีประโยชน์มากเลยทุกคน เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรที่มีประโยชน์ขนาดนี้มาก่อน มันไม่เหมือนไอ้ดักแด้กับปืนใหญ่อะ ปืนใหญ่ไม่ค่อยมีประโยชน์เลย damage แรงเฉยๆ สรุปกาก ช่วงที่สี่ผมอาจจะเอา missile ใส่ก็ได้นะ missile ก็ไม่ค่อยแพง เชื่อทุกคนมันเอาหนอนมา น้องมันเอาหนอนมา เฮ้ยมันเอา เชื่อทุกคนงานหยาบแล้วดีที่เราเอาหอยมาเลย โอ้ damage เบามากเลยทุกคน โอ้โหไอ้เชี่ย damage เบามากเฮ้ยทุกคน หอยสองตัวมีประโยชน์มาก ฟึบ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 ตัวสเก็ตเอ้าทุกคนผมเอาปืนไฟสองอัน ปืนไฟคือมันยิงได้แค่อันหน้าอันหลังแม่งยิงไม่ได้แล้ว เชื่อทุกคนผมคิดผิดว่ะ ไม่สิ ผมมองการใกล้ ผมมองการใกล้มันเอาพิษมาด้วย พิษเวล1ไม่ใช่เวล2เพราะเวล2หนามันจะเยอะกว่านี้ เชี่ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันก็ยิงนี่หว่า เฮ้ยเวล2มันก็ยิงเอ้ย2อันก็ยิงนี่หว่าแล้วบอกเอาระเบิดมาได้ไหมวะ เฮ้ยระเบิดมันยิงเป็น LE ไง500 yes เป็ด โคตรแพงทุกคน ชี ผมว่าฐานศัตรูระเบิดแน่เจอตัวเนี้ย เนาะ อ๋อแล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ลงไปในกลุ่มด้วยนะฮะกลุ่มอะไรของคุณก็ได้แล้วให้คุณจะแชร์ไปในกลุ่มป.6 ป่ะไม่ก็ผมจะแชร์เอง และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะก็โปรดกดติดตามผมด้วยวะ โอ้ทุกคนดูมีโฆษณาแรกมาเฟืองเลยดู เอาละทุกคนเมื่อกี้ผมดูโฆษณาแรกมาเฟืองมา1ด้วยล่ะถ้าผมอัพต้นไม้มันจะมีอะไรดีขึ้นบ้างวะ อะไรสักอย่าง 5% น่ะโอกาส drop เพิ่มขึ้น 5% มั้ง แต่ถ้าเราอัพอันนี้นะมันก็จะมีโอกาสได้มาเฟือง ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากผมอ่านมากี่นาทีแล้ววะ เล่นอีกด่านหนึ่งละกัน The Lewis มันบอกว่าห้ามใช้เหรอ ใช่ปะ มันบอกว่าห้ามใช้ใช่ไหม ได้ ไม่ใช้ก็ไม่ใช้ ไม่เอา อ่ะทุกคนเล่นด่านนี้หนึ่งด่าน นี่130ถ้าใช้เกิน130ก็ชิวๆอะครับสบาย สบายมากสบายสบาย แล้วตอนนี้นะฮะเราเสียไป150 บาทแล้วนะเพราะผมอัพอันนี้ แค่นี้แหละ 150 บวก 399 ด่านนี้มันจะโหดขึ้น ผมจะเอาทุกอย่างให้เหมือนเดิมเลย ทุกอย่างเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม ครั้งที่แล้วผมใช้อันนี้แค่ 900 กว่าๆใช่ไหม ตอนนี้เราเสียเงินไปแล้วนะฮะ ประมาณ 500 กี่บาทวะ 540 บาทนะฮะ ตอนนี้เราเสียเงินไปแล้ว 540 บาท 540 บาทบวก ตอนนี้เราเสียไปแล้วนะฮะ หลายบาทเลย แล้วผมจะเอาปืนไฟกับขาไปหนึ่งอัน จุ๊บ โอ้โห ผมว่าชิวๆ สบายสบาย ชนะแน่ ชิวๆ ด่านเนี้ย ไม่ยากนะ ไม่ยาก ไม่ยาก ง่ายมาก ง่ายมาก ดูทุกคน แอปเปิลมันจะถึง 300 ไหมเนี่ยวันนี้ อุ้ย ทุกคนชิวๆอะครับ แบบอยากได้ยากกว่านี้อะครับ นั้น อู้ นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว โอเคนะ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปหน้าเราจะมาทำอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะ บ๊ายบายฮะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยล่ะ ไอ้พวกเชี่ย